เอาละครับวันนี้มาพบกับ ดำน้ำ50 เมตรนะครับ
ฉลามฉลามนะฉลามสกลนคร
ลุย มาชมกันเลยครับ
โอ้เราบ่ขึ้นเลยวะ นี่เก็บท่าสวยอยู่เก็บท่าสวยอยู่
สุดยอดครับ คนคนนี้
โอ้เก็บท่าสวยอยู่
ดูนะครับสุดสาครับ50 เมตรครับ มาดูกันว่าจะสุดหรือเปล่า25 เมตรผ่านไปครับ
อ๋อ โอ้ แม่นคนแล้วมีเหงือกบ่ เบิ่งดูเรามี
<laughs> ว่าเราหายใจใต้ มึงเห็นบ่ใต้
เฮ้ยเล็งแล้ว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 เฮ้ยเล็งแล้วเฮ้ย
พื้น เราหายใจใต้ผนัง
อ่าเถอะ สุดเลยเดี๋ยวไหน โอ้เนี่ย
โอ้สุดยอดมากครับสุดยอดมากครับ